บอกลูกว่าไง
ยังไม่ได้บอกแต่ว่า ไอ้วันที่ต้องเดินออกจาก สภาที่ศาลรัฐธรรมนูญมา บอกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ เขาร้องไห้ ผมก็ไม่รู้ว่าเขารู้ได้ไงแต่กลับบ้านเขา ร้องไห้กับพ่อ ใหญ่
วัน
แต่ว่านี่ก็คือว่าวันอาทิตย์ที่ไปราชบุรีด้วยกันเขาก็ ถามว่าวันพุธที่พ่อต้องไปศาลใช่ไหม แต่ว่าเขาก็เหมือนกับว่าแค่ถามว่าไปศาลใช่ไหมแต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าคงจะเกิดอะไรกับพ่ออะไร แต่ก่อนนี้ก็ยังไม่ได้เจอกันผมก็อยู่กับแม่อยู่เดี๋ยววันศุกร์นี้ถึงจะได้เจอกันแต่ว่าผมก็ คิดถึงสิทธิเด็กไม่อยากให้ลูกต้องมารู้อะไรมากเกินที่มัน เป็นความจำเป็นนี่ แหมพี่บิ้วผมสักเกินเลยนะเนี่ย
<coughs> ร้องไห้เพราะสาเหตุที่ น้องพี่พิมพ์ยังไม่ทราบว่า พรรคก้าวไกลโดนยุบ ไม่อยากให้ลูกรู้เพราะเดี๋ยวจะเกินสิทธิเด็ก มันน่าจะเกินไปเยอะแล้วอะค่ะ แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เด็กจะต้องรับทราบ <coughs> ในเหตุผลอันมืดดำของผู้ใหญ่ จริงๆแล้วว่าคลิปนี้ก็จะพูดในแนวของเซฟเด็กมากกว่านะคะ สิทธิของเด็กก็คือความรักความห่วงใยของพ่อแม่นั่นแหละค่ะ ที่จะ ป้อนอะไรให้เขา แต่ดูแล้ว เหมือนคุณก็พยายามป้อนประชาธิปไตยให้ลูกเนาะ ไม่รู้ว่า <coughs> สุดท้ายแล้วว่า น้องจะต้องเจอกับอะไรบ้าง เราค่อนข้าง ไม่ใช้คำว่าเราสิใช้คำว่าแอดดีกว่า อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะว่า เด็กไม่ควรที่จะต้องมารับรู้อะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นการสร้างสายพันธุ์ใหม่ ที่ เป็น DNA สายพันธุ์ใหม่เลยแหละที่จะทำให้เด็กมองโลก ในแบบ บิดเบี้ยวอะ จะพูดยังไงดีอะประชาธิปไตยของคุณคือมันเป็นความเห็นแก่ตัวที่ออกมาจากตัวเองล้วนๆนะคะ เป็นประชาธิปไตยที่กลุ่มคนที่มีความคิดเห็น คล้ายๆกันความเห็นแก่ตัวเหมือนกันแล้วก็เห็นผิด เหมือนกันมารวมตัวกันแค่นั้นเอง แล้วก็อ้างคำว่าประชาธิปไตย ของดีๆอ่ะมันไม่ทำให้บ้านเมืองเดือดร้อนหรอกมันไม่ทำให้เกิด ความร้อนรุ่มมันไม่ทำให้เกิดความแตกแยกหรอก แต่ทุกวันนี้ก็คือมันเกิดการแตกแยก <coughs> แล้วมันแยกแบบน่ากลัวมันแยกตั้งแต่ครอบครัว มันเริ่มมาตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยมั้ง พยายามฝังตั้งแต่เด็กเลย ทีนี้มันก็เลยเป็นสิ่งที่น่ากลัวฉะนั้นน้ำตาของคุณวันนี้มันเป็นความโล่งใจอะ ของคนส่วนใหญ่เลยก็ว่าได้อะค่ะ แอดเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ ในประเทศไทยรักความสงบ รักความเป็นไทย แล้วเราก็มีความดีที่เรียกว่าความกตัญญูรู้คุณบรรพบุรุษ เราถึงมีความเป็นไทยอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้เรามี ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ <coughs> ชาติที่ประกอบด้วยประชาชน นะคะ ฉะนั้นเองอะ ประชาชนคนไหนที่สงสัยว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทำไมไม่มีประชาชน ก็ไปเปิดในวิกิพีเดียดูว่าชาติประกอบด้วยประชาชน เมื่อชาติประกอบด้วยประชาชนประชาชน ก็เป็นประชาชนที่ดีมีคุณธรรม คิดดีทำดีมีศีลศีลห้า ก็จะนำพาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรือง ความเจริญรุ่งเรืองมันเริ่มมาจากตัวเองค่ะมันไม่ได้ มองว่าสภาพแวดล้อมดีก่อนแล้วถึงจะดีก็ บางครั้งสภาพแวดล้อมน่ะดีอยู่แล้วแต่ว่า จิตใจเราไม่ดีมันก็ ไม่สามารถที่จะพัฒนาอะไรได้ค่ะฉะนั้นก็เน้นย้ำอีกครั้งว่าน้ำตาคุณวันนี้ก็ ถือเป็นความโล่งใจของประชาชนนะคะแล้วก็เป็น ประชาชนที่รักประชาธิปไตย แบบไทยๆประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข วันนี้ก็เห็นใจค่ะเห็นใจสิ่งที่เห็นใจก็คือเห็นใจน้องพี่พิมพ์เนาะ น้องไม่ควรที่จะมารับรู้อะไรแบบนี้ควรมีชีวิตที่ แบบเด็กอะ เนาะ บางครั้งแอดว่า ขี่ควายยังได้ทักษะมากกว่านะยังดีกว่าอีก